ครับจากภาพที่เราเห็นตรงนี้ก็คือวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบหนึ่งที่เราจะมาใช้ในการประกอบอาหารนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้ในการจัดตกแต่งอาหาร ซึ่งจากที่เราดูวัตถุดิบเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ เป็นยำกุนเชียงนะครับยำกุนเชียง ซึ่งนอกจากวัตถุดิบตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังมีส่วนประกอบของมายองเนสนะครับ มี กุนเชียงนะครับ ที่เรามาตัดแต่งให้เกิดความสวยงาม เดี๋ยวอาจารย์ค่อยนำเสนอวิธีการนะครับ แล้วก็เราใช้ข้าวนะครับ สีอัญชันนะครับ มาเป็น ส่วนหนึ่งนะครับของการจัดในครั้งนี้ แล้วเราก็จะมีการเพิ่ม texture ของเนื้อสัมผัสด้วย หมี่ทอดฟูนะครับ หรือบะหมี่นะครับที่ทอดฟูแล้วเนี่ยนะครับ มาเพิ่ม texture ให้กับอาหารจานนี้นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะพาพวกเราเนี่ยมา ดูขั้นตอนในส่วนของการทำกุนเชียงให้เป็นให้มีลักษณะเป็นเหมือนกับดอกไม้แบบนี้นะครับ กุนเชียงนะครับ แล้วก็เมื่อนำไปทอดแล้วนะครับ กุนเชียงมันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ มีอยู่สองรูปแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการสร้างสรรค์ทำให้กุนเชียงยำกุนเชียงแบบปกติเนี่ยนะครับ มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ อาจารย์อยากให้พวกเราเนี่ยนะครับ มีความพิเศษมากกว่า นักจัดตกแต่งอาหารทั่วไปก็คือเราต้องสร้างสรรค์นะครับ ในส่วนของวัตถุดิบต่างๆนะครับ ให้เกิดความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียม กุนเชียงนะครับ ก่อนอื่นนะพอเราได้ ในส่วนของวัตถุดิบที่ ได้กุนเชียงมาแล้วเนี่ยนะครับกุนเชียงก็มีลักษณะเป็นแท่งแบบนี้นะครับ เป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ เราจะมาทำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีกลีบ3กลีบนะครับ มีลักษณะเป็นดอกนะครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยกุนเชียงเนี่ยนะครับเราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งมันก็ถ้ามาเทียบกัน นะครับระหว่าง2ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้จะสวยกว่านะครับ ชิ้นนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็เป็นธรรมดานะครับโอเค มาดูขั้นตอนการทำนะครับ ก่อนอื่นเรานำแท่งกุนเชียงเนี่ยนะครับ มาเหลานะครับ ให้มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอามีดเนี่ยสไลด์ลงไปนะครับแต่แล้วก็ใช้ปลายมีดจิกลงไปอย่างนี้นะครับ ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็จิกลงไปนะครับทำทั้งหมด3ด้านนะครับ เมื่อทั้ง3มุมมาเจอกันนะครับ เราก็จะได้ ในส่วนของ กุนเชียงที่มีลักษณะเป็นดอกไม้นะครับ เวลาเรานำไปจัดเนี่ยนะครับ เราก็มาวางอย่างเงี้ยนะครับ ก็เกิดความสวยงามแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แบบใกล้หน่อยก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็เอามีดเนี่ยครับสไลด์ลงไป เกือบขาดแล้วก็ใช้มีดไปมีดจิกลงไปข้างล่างนะครับ กรีดลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับมีดลงไป ตรงกลางนะครับทำทั้งหมด3เหลี่ยมหรือ3มุมนั่นเอง แล้วก็เก็บตามขอบนะครับที่เป็นรอยต่อนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ละหนึ่งดอกนะครับ เห็นภาพว่า ไม่ยากเลยนะครับสามารถที่จะทำได้นะครับเวลาเอามาจัดเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกตอนต้นนะครับเราแค่วาง3ชิ้นเนี้ยครับแค่นี้ก็สวยงามแล้วนะ โอเคหรือถ้า บางคนบอกว่าอาจารย์สามเหลี่ยมทำยากนะครับ เราก็อาจจะทำเป็นลักษณะเป็น คล้ายๆกับ ตัว V นะครับเป็นตัว V ก็ได้นะครับสองข้าง ก็จะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะ เราสามารถทำได้ทั้งสองแบบนะไม่ขาดนะครับแล้วเราก็ ปาดอีกด้านหนึ่งเข้าไปนะครับ ถ้าเป็นแบบ ตัว V เนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างทำง่ายกว่านะครับ แต่ว่ามิติในการวางเนี่ยนะครับพอเอามาวางปุ๊บ มันยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะวางลักษณะแบบอย่างนี้ได้เลยนะครับ อันนี้สองเหลี่ยม อันนี้แบบสามกลีบ นะ เราก็สามารถวางสามกลีบจะดูสวยกว่านะครับกับสองกลีบนะ โอเคนะครับจากนั้นเราจะนำตรงนี้นะครับไปทอดนะครับ ไปทอด โอเค ทอดให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นดอกเป็นกลีบแบบนี้เลย นะครับ โอเค